สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้เฮาสิมาเบิ่งว่าผักกูดเป็นหยังจั่งกำลังได้รับความนิยมจากเกษตรกรและก็ผู้บริโภคโดยทั่วไป ความน่าสนใจของผักกูด ครูหนูเพียรสรุปออกมาให้ท่านผู้ชมแล้วนะคะ มีทั้งหมดหกข้อค่ะ เฮามาเบิ่งกันค่ะ ความน่าสนใจประการที่หนึ่งของผักกูดก็คือผักกูดเขามีรสชาติที่แซ่บนะคะ กินแล้วแซ่บค่ะ มันจะเป็นมันๆกรอบๆนะคะ คล้ายๆรสชาติของผักบุ้งค่ะท่านผู้ชม มีความกรอบความมันแซ่บคล้ายๆกับผักบุ้งนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะคล้ายๆกับผักปังค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าเขาจะมีความลื่นๆนะคะ จะมีส่วนที่ลื่นๆคล้ายๆผักปังค่ะ เพราะฉะนั้นผักกูดก็เลยมีลักษณะคล้ายๆกับผักบุ้งบวกกันกับผักปังนะคะ ความน่าสนใจประการที่สองก็คือผักกูด เป็นที่ต้องการของตลาดนะคะ ก็นิยมกินผักกูด ผักกูดนี้เฮ็ดเมนูได้หลายอย่างนะคะ ที่นิยมกันก็คือการผัดน้ำมันหอยค่ะท่านผู้ชม หรือจะเอามาลวกแล้วก็เฮ็ดเป็นยำผักกูดก็ได้นะคะ แล้วก็อีกหลายๆอย่างค่ะ ได้หลายๆเมนูแล้วแต่ผู้ใดสิสรรหามานะคะ ราคาของผักกูดเท่าที่เบิ่งในตลาด ราคาตามท้องตลาดนะคะ ก็อยู่อยู่ที่ประมาณกิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาทถึงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ก็ถือว่าขายได้ราคาดีค่ะ เป็นที่ต้องการของตลาดค่ะ ความน่าสนใจประการที่สาม มันปลูกง่ายติดง่าย นำมาปลูกขยายออกแล้วเพิ่นบ่ตายนะคะ แทบจะบ่มีต้นใดตายเลย โดยเฉพาะเฮาขุดออกจากสวนของเฮาเองนี่ค่ะ ขยายพันธุ์ออกมาเนี่ย แทบจะบ่มีต้นใดตายเลยนะคะ ถือว่าเป็นผักที่ปลูกง่าย ติดไว บ่เรื่องมากนะคะ และที่สำคัญที่มันง่ายอีกอย่างหนึ่งก็คือ ตั้งแต่ครูหนูเพียรปลูกมานี่หลายปีนะคะ ยังบ่เห็นว่าเพิ่นจะเป็นโรคอิหยังเลย ปลูกแบบสบายๆเลยค่ะ ความน่าสนใจประการที่สี่ก็คือขยายพันธุ์ได้เร็ว พอเฮาปลูกไปประมาณปีหนึ่งสองปีเนี่ยนะคะ เพิ่นก็จะกระจายไปเต็มสวนนะคะท่านผู้ชม ต้นเล็กต้นน้อย จนบางเทื่อเหมือนกับว่าเป็นวัชพืชที่จะต้องถอนทิ้งนะคะ เพราะว่าเพิ่นไปรบกวนพืชชนิดอื่นนะคะ มันหลายโพดว่าซั่นเถาะ ล่ามมาตามทางเดินนะคะ ครูหนูเพียรก็ได้ขุดออก ขุดแจกขุดจ่ายไปก็มีนะคะ นั่นไต่ห่มมักนาวเต็ม ได้ขุดออกตัดออกตัดทิ่มกับปานนั้นนะคะ กินบ่ทัน ความน่าสนใจประการที่ห้าก็คือ นอกจากปลูกง่ายขยายได้เร็วแล้ว เพิ่นก็ยังอายุยืนนานนำนะคะ อายุยืนนานแบบว่าบ่แม่นว่าเกิดแล้วจะมีเวลาตายนะคะ นี่ครูหนูเพียรปลูกปลูกมานี่ยังบ่เห็นต้นใดตายเลย นอกจากว่าเฮาสิไปตัดเพิ่นถิ่มนะคะ อยู่ใต้ห่มบักนาว อยู่ใต้ห่มผักติ๋วนะคะ บ่ตายค่ะ แบบว่าเก็บกินได้เบิดชาติก็ว่าได้นะคะ ต้นผักกูด เพิ่นจะออกหน่อออกแหนงออกไหล เขาเอิ้นว่าไหลเนาะ แบบว่ารากของเพิ่นมันจะแทงไปตามดินแล้วเพิ่นก็โผล่ขึ้นเป็นต้นนะคะ เป็นแขนงใหม่ต่อไปเรื่อยๆ บ่สิ้นบ่สุด เอ่อ เรียกได้ว่าปลูกครั้งเดียวเก็บกินทั้งชาตินะคะ นี่น่าปลูกมากๆเลยค่ะท่านผู้ชม ความน่าสนใจประการที่หกก็คือ ผักกูดเขาจะเป็นผักที่มีคุณค่าทางโภชนาการนะคะ เป็นผักฤทธิ์เย็น มีผลดีต่อสุขภาพ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ก็อย่าลืมแชร์ไปให้ผู้อื่นเบิ่งนำนะคะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ครูหนูเพียรนำแน่เด้อ กดกระดิ่งนำค่ะท่านผู้ชม เพื่อรับสิ่งดีๆ คลิปดีๆ เทคนิคใหม่ๆ ความรู้ใหม่ๆ จากฮั้วจากสวนของครูหนูเพียรอยู่เป็นประจำ ขอบคุณหลายๆที่ติดตามค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ